อ่ะมาดูในเรื่องของสมการวงกลม ซึ่งอยู่ในรูปมาตรฐานนะสมการวงกลมซึ่งอยู่ในรูปมาตรฐาน เดี๋ยวลองทบทวนนิดนึงว่า ถ้าสมการวงกลมมี อยู่ในรูปมาตรฐานนะแล้วมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ จุดศูนย์ศูนย์ ถ้ามีรัศมีจดไปเนาะรัศมี r หน่วย จำได้ไหมถ้ารัศมี r หน่วยสมการก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองนะอันนี้คือ จุดศูนย์กลาง อยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะนี่แบบที่หนึ่ง โอเคป่ะอันนี้คือแบบที่หนึ่งอ่ะหนูจดสรุปไปด้วย จริงๆคือเรียนมาแล้วล่ะแต่ทวนให้ ต่อไปไปดูแบบที่สอง เป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ เอช เค แล้วก็มีรัศมี r หน่วย อ่ะถ้าเจอในรูปนี้เมื่อไหร่สมการในรูปมาตรฐานนะสมการวงกลมในรูปมาตรฐานก็คือ x ลบ h กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองเท่ากับรัศมียกกำลังสองโอเคไหม โอเคไหมเนี่ยสองแบบนี้นะสองแบบนี้ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์รัศมี r หน่วยจุดศูนย์กลางอยู่ที่ เอช เค รัศมี r หน่วยนะเวลาทำก็ยึดตามนี้เลยทีนี้อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งเลยเนาะข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งบอกว่าไงจงหาสมการในรูปมาตรฐานของวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางศูนย์ ศูนย์ดังนั้นสมการเป็น x กำลังสองบวก y สอง เท่ากับรัศมียกกำลังสองข้อนี้รัศมีบอกว่าสี่แสดงว่า r คือสี่ก็เอาสี่ไปยกกำลังสอง ก็จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองตัวนี้สี่ สี่ สิบหกย้ายมากลายเป็นลบสิบหกเท่ากับศูนย์แล้วก็ตอบนะอันนี้คือข้อที่หนึ่งโอเคไหม ต่อไปไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า ลองวาดรูปประกอบก็ได้เนอะวาดรูปประกอบด้วยวงกลมเนี่ยมีจุดศูนย์กลาง อยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ นะแล้วก็ผ่านจุดห้าสิบสองอ่ะให้ตรงนี้เป็นห้าตรงนี้เป็นสิบสอง นี่ผ่านจุด x เป็นห้า y เป็นสิบสองนั้นถ้าเราลากตรงนี้เส้นเชื่อมระหว่างจุดศูนย์กลางกับเส้นรอบวงจุดใดๆที่อยู่บนเส้นรอบวงเราก็สามารถจะหาความยาวตรงนี้ก็คือรัศมีได้นะดังนั้นข้อที่สองเนี่ยเราก็ไปหารัศมีโดยใช้สูตร square root x หนึ่งลบ x สองยกกำลังสองบวกด้วย y หนึ่งก็คือสิบสอง ลบ y สองก็คือศูนย์ยกกำลังสอง ตรงนี้ก็เป็นยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสิบสี่เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะตัวนี้ถอด square root ก็จะได้สิบสาม ซึ่งจริงๆก็คือห้า สิบสอง สิบสามนั่นแหละ โอเคป่ะอ่ะเสร็จแล้วเธอก็ไปเอารูป อ่ะสมการในรูปมาตรฐานจุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์ รัศมีสิบสามหน่วย ก็จะได้สมการก็คือ x กำลังสอง บวกด้วย y กำลังสอง เท่ากับรัศมีก็คือสิบสามยกกำลังสอง โอเคไหมสิบสามยกกำลังสองได้เท่าไหร่ก็ไปกระจายเอง โอเคป่ะจริงๆถ้าเธอขยันเธอก็กระจายไป x กำลังสอง บวก y กำลังสองลบสิบสาม สิบสามเป็นร้อยหกสิบเก้าเท่ากับศูนย์ นะตัวนี้ก็จะได้คำตอบ โอเคไหมอ่ะภูมาแล้วเนาะ ภูตามทันไหมหนูหน้าสิบหน้าสิบสองแล้วนะเราเรียนเรื่องวงกลมไปแล้วนะเมื่อครั้งที่แล้วกูยังไม่ได้แชร์ นะวิดีโอไปให้หนู พอดีวิดีโอมันบันทึกไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องต้องแชร์ใน YouTube แล้วล่ะนะ อืม โอเคต่อเลย ต่อไปข้อที่สาม คือตอนนี้เราเรียนสมการวงกลมรูปมาตรฐานเนอะมีสองแบบคือจุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์รัศมี r หน่วยสมการคือสมการนี้ กับอีกอันนึงจุดศูนย์กลาง เอช เค รัศมี r หน่วยสมการก็คืออันนี้ x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง โอเคป่ะทีนี้เราก็กำลังฝึกฝนโจทย์กันนะได้สามข้อแล้วนะไปดูข้อที่สามต่อกันเลย นะข้อที่สามว่ายังไงดูดูสิ เขาบอกว่าวงกลมเนี่ยนะมีจุดศูนย์กลางโจทย์บอกทุกข้อเนี่ยจุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์หมดเลยเนาะนั้นเธอก็เขียนระบบพิกัดฉาก นะทีนี้ตัดแกน x ตรงไหนวงกลมข้อสามเนี่ยตัดแกน x ที่จุดลบหกศูนย์ เอ่อ y เป็นศูนย์แสดงว่ามันอยู่บนแกน x เนี่ย นะลบหกศูนย์เนี่ยเป็นแบบนี้ จุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์ ตัดแกน x ที่ลบหกศูนย์นั่นแสดงว่าอ่ะเดี๋ยวเขียนรูปเพิ่มตรงนี้จุดศูนย์กลางวงกลมอยู่ตรงนี้เลยศูนย์ศูนย์ นั่นตรงนี้ลบหกศูนย์แสดงว่าความยาวตรงนี้ศูนย์ถึงลบหกรัศมีก็คือเท่ากับหกหน่วยเลยตามทันไหม ลบหกกับศูนย์มันห่างกันหกหน่วย แสดงว่ารัศมีคือหก โอเคไหม เสร็จแล้วเนี่ย จุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์ก็จะมีสมการวงกลมอยู่ในรูป x กำลังสองบวก y กำลังสอง เท่ากับรัศมียกกำลังสองก็กลายเป็นหกยกกำลังสอง หก หกได้เท่าไหร่สามสิบหกย้ายมาลบ และตรงนี้จับมาเท่ากับศูนย์ก็จะได้คำตอบ โอเคไหมอ่ะถ้าโอเค กดยกมือมาด้วยเนาะถ้าโอเคเข้าใจแล้ว กดยกมือมาเลยอ่ะข้อที่สามต่อไปไปดูข้อที่สี่วาดรูปด้วย จงหาสมการของวงกลม ที่มีจุดศูนย์กลางเหมือนเดิมคือศูนย์ ศูนย์ แต่คราวนี้บอกมาว่า วงกลมเนี้ยนะจุดศูนย์กลางศูนย์ ศูนย์ ไปตัดแกน y ที่ศูนย์ สาม เอ่อ x เป็นศูนย์นี่แสดงว่าอยู่บนแกน y อ่ะศูนย์ สามอยู่ประมาณนี้ อ่ะนี่วงกลมประมาณนี้นะวาดอาจจะเบี้ยวบิด บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวก็อย่าว่ากัน แสดงว่าตรงนี้รัศมีกี่หน่วยเนาะ ศูนย์ ศูนย์ไปศูนย์ สามแสดงว่ารัศมีกี่หน่วย เนี่ยเท่าไหร่กี่หน่วย สามหน่วยถูกปะงั้นก็จะได้สมการคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับรัศมี ยกกำลังสอง อ่าสามยกกำลังสองก็จะได้เก้าก็ย้ายไปลบด้านนู้น จับมาเท่ากับศูนย์ก็จะได้สมการทั่วไป โอเคปะจากสมการในรูปมาตรฐานก็จะกลายเป็นสมการทั่วไปสมการทั่วไปอยู่ในรูปนี้เนาะ A.AKE กำลังสองบวก by กำลังสองบวก cx บวก dy บวก e เท่ากับศูนย์ นี่รูปนี้เรียกว่ารูปทั่วไปของสมการวงกลม นะเป็นรูปทั่วไปของสมการวงกลมนี่เราจะรู้ได้ไงว่าสมการที่เขาให้มาเนี่ยเป็นวงกลมนอกจากจัดรูปนี้รูปทั่วไปใช่ไหมให้กลายเป็นรูปมาตรฐาน รูปมาตรฐานอยู่ในรูปอะไร x ลบ h กำลังสอง บวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับรัศมียกกำลังสองอันนี้เรียกว่าสมการมาตรฐาน ข้างบนเรียกว่าสมการทั่วไป โอเคปะมีสองรูปนะสมการวงกลมจะมีสองรูปข้อสังเกตว่าในรูปทั่วไปเป็นสมการวงกลมก็คือ a กับ b จะเท่ากัน และมีเครื่องหมายเหมือนกัน มีเครื่องหมายเดียวกัน โอเคปะมีข้อสังเกตนะว่าจะเป็นวงกลมก็คือ a กับ b ต้องมีเครื่องหมายเดียวกันเช่นบวกกับบวกลบกับลบเงี้ยนะเสร็จแล้วเนี่ย a กับ b ต้องมีค่าเท่ากัน อันนี้คือข้อสังเกตกรณีที่เป็นวงกลมหรือเราเอารูปนี้ไปจัดให้อยู่ในรูปของมาตรฐาน แล้วมันก็จะมีรัศมีเกิดขึ้นอย่างเงี้ยตามสมการนี้แบบนี้ก็ได้นะถ้าขี้เกียจจำ เปลี่ยนรูปทั่วไปให้กลายเป็นรูปมาตรฐานนั่นเอง โอเคป่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นดูโจทย์ต่อนะ ข้อที่ห้าอ่ะเดี๋ยวเราวาดรูปประกอบด้วยนะวาดรูปประกอบ วงกลมมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์เหมือนเดิม สัมผัสกับเส้นตรงอันนี้ถ้าเราย้ายข้างเราจะได้ x เท่ากับลบแปด เออ x ลบแปดอยู่ตรงไหนอยู่อ่ะสมมุติว่าอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะ เส้นตรงขนานแกน y เนี่ยค่า x จะเท่ากัน นี่ไงอ่ะสมมุติว่าอันนี้คือเส้นตรง x เท่ากับลบแปดอยู่นี่นะแต่วงกลมของเราเนี่ยมีมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ เออมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ เออวงกลมเราก็น่าจะประมาณนี้แบบนี้กูวาดเบี้ยวนะเดี๋ยวกัน อันนี้รัศมีมันต้องตั้งฉากกับเส้นสัมผัสนะจุดสัมผัส เวลาวาดก็ ดูให้เหมาะสมนิดนึงเมื่อกี้ครูวาดบิดเบี้ยว มีรัศมี แบบนี้อ่ะประมาณนี้เนอะตรงนี้คือจุดศูนย์กลางอยู่นี่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือความยาวของรัศมี ตัวนี้ลบแปดกับศูนย์เนี่ยมันอยู่ห่างกันแปดหน่วยแสดงว่ารัศมีเท่ากับแปดนะเพราะนั้นสมการก็ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับรัศมีก็คือแปดยกกำลังสอง ย้ายข้างนะแปด แปดเท่าไหร่ หกสิบสี่ย้ายไปฝั่งนู้นก็กลายเป็นลบหกสิบสี่เท่ากับศูนย์นั่นเอง โอเคไหม ตามทันไหมหนู ตามทันไหมดีนต่อไป ข้อที่หก อันนี้ถ้าเราย้ายข้างเราจะได้ y เท่ากับ เอ่อเจ็ดส่วนสองนะเราย้ายข้างเราก็จะได้สมการ เส้นตรงนะกลายเป็น y เท่ากับเจ็ดส่วนสองเดี๋ยวเรามีรูปภาพประกอบด้วย เอ่อข้อนี้เขาบังคับอยู่แล้วหนูจุดศูนย์กลางวงกลมอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะสมมติเป็นแบบนี้อันนี้คือจุดศูนย์ศูนย์นะ เสร็จแล้วเนี่ย วงกลมนี้ก็ไปสัมผัสเส้นตรง y เท่ากับเจ็ดส่วนสอง เส้นตรงขนานแกน x ค่า y จะเท่ากันสมมติว่าวงกลมไปสัมผัสเส้นตรง y เท่ากับเจ็ดส่วนสองตามรูปนี้เลยแบบนี้สัมผัสแบบนี้ปั๊บ ตรงนี้ y เป็นศูนย์ถูกไหมเนาะเพราะ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ดังนั้นตัวนี้ความยาวตัวนี้ก็คือรัศมีก็เลยเท่ากับเจ็ดส่วนสอง ถูกปะนะสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์รัศมี r หน่วยก็คือ x กำลังสอง บวก y กำลังสองเท่ากับรัศมี ยกกำลังสอง โอเคป่ะตัวนี้ก็ได้ x กำลังสอง y กำลังสองตัวนี้เป็นเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าส่วนสี่ นะเดี๋ยวครูเขียนตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นสี่สิบเก้าส่วนสี่ อ่ะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอาสี่ไปคูณตลอดเนาะ นะเอาสี่ไปคูณตลอดก็จะได้เป็น สี่ x กำลังสอง สี่ y กำลังสองตัวนี้สี่ตัดกันได้ สี่สิบเก้า สี่ x กำลังสอง สี่ y กำลังสอง นะย้ายสี่สิบเก้ามาจากบวกก็กลายเป็นลบแล้วก็จับมาเท่ากับศูนย์ก็จะได้สมการวงกลมแบบนี้ อ่ะถ้าเข้าใจกดยกมือมาเนาะ มันจะดังว่ามันจะดังเนาะถ้ายกมือเนาะอ่ะต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเดี๋ยวมีรูปรูปวาดรูปประกอบด้วยหนูจะได้ดูรู้เรื่องนะ มีรูป ให้ดูนิดนึงนะจะได้ดูแล้วเข้าใจ อ่ะเดี๋ยวเขียนระบบพิกัดฉากก่อนมีแกน x กับแกน y เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าวงกลมเนี่ยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์อ่ะเพราะฉะนั้นวงกลมเป็นแบบนี้ อ่ะสมมุติด้วยว่าวงกลมเนี่ยอ่ะ เป็นรูปนี้แล้วกันนะมี รัศมีเนี่ยเท่ากับ r เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าวงกลมนี้เนี่ยมันไปสัมผัสกับเส้นตรง อ่ะสมมุติแล้วกันว่าเป็นเส้นเนี้ย เส้นตรงที่สัมผัสคือ ห้า เอ็กซ์ บวก สิบสอง วาย อันนี้ครูย้ายเองเลยนะลบยี่สิบหกเท่ากับศูนย์ เส้นนี้นะ อ่ะสมการเส้นตรงคือเส้นนี้นะ แต่แล้วครูเคยบอกเสมอว่าเวลาเราจะหา สมการวงกลมต้องรู้สิ่งสำคัญสองสิ่ง ก็คือหนึ่งก็คือ จุดศูนย์กลางซึ่งรู้แล้ว นะจุดศูนย์กลางซึ่งรู้แล้วก็คือศูนย์ ศูนย์ ดังนั้นเนี่ย ขาดก็คือรัศมีถูกไหมเนาะขาดก็คือรัศมีทีนี้การจะหารัศมีเนี่ยอันนี้มันย่อมตั้งฉากกับเส้นสัมผัสนะจุดสัมผัส โอเคปะก็เหมือนกับว่าเราหาระยะห่างมองตัวนี้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง แล้วมองรัศมีตัวนี้เป็น d เราก็ไปใช้สูตรนี่เนาะ d เท่ากับ f a x หนึ่งบวก b y หนึ่งบวก c หารด้วย root a กำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสองนี่เอาสูตรนี้มาเลยนะ อ่ะเสร็จแล้วเธอก็จะได้ d ซึ่งก็คือรัศมีนั่นแหละ d กับ r ก็คือตัวเดียวกันนะก็คือมีค่าเท่ากันเราไปเอาสมการวงกลมไอ้ไปเอาสมการเส้นตรงมาห้า คูณด้วย x หนึ่งก็คือศูนย์ บวกสิบสองคูณด้วย y หนึ่งก็คือศูนย์เห็นป่ะในสูตรนี้ by หนึ่ง บวกด้วย c ก็คือลบยี่สิบหกเอ้ยเดี๋ยวครูเขียนตัวนี้เป็นลบยี่สิบหกไปเลย อ่ะเสร็จแล้วตัวนี้นะ ทำตามสูตรเลยนะหารด้วย a ยกกำลังสอง a คือห้า บวกด้วย b คือสิบสองยกกำลังสอง เออตัวนี้เราก็ไปคิดเลขมา ตัวนี้เป็นลบยี่สิบหกหาค่าสมบูรณ์ได้ยี่สิบหก ห้าสิบสองตัวนี้ได้สิบสาม อ่าตัวนี้ไปไปถอด square root ค่าตรงนี้นะได้สิบสาม ยี่สิบหกหารสิบสามก็จะได้สองเพราะฉะนั้นรัศมีคือสอง จุดศูนย์กลางคือศูนย์ ศูนย์ นะ รัศมี r เท่ากับสองนะสมการคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับรัศมียกกำลังสองดังนั้นก็ได้ x กำลังสอง บวกด้วย y กำลังสองตัวนี้ย้ายข้างไปเป็นลบสี่นะเท่ากับศูนย์เป็นคำตอบ อ่ะใครโอเคข้อนี้กดยกมือมาหน่อย ใครโอเคเข้าใจแล้วข้อนี้กดยกมือมา อืม อันนี้ก็คือเวลาเราจะหารัศมีเห็นไหมว่า เป็นการหาระยะห่างระหว่างจุดจุดในที่นี้ก็คือจุดศูนย์กลางกับเส้นตรงก็คือสมการเส้นตรงซึ่งมาสัมผัสกับวงกลมเห็นปะเอาสูตรตรงนี้ไปใช้หาอะไรเนาะ หารัศมี เราก็ได้รัศมีออกมาเสร็จ รู้จุดศูนย์กลางใช่ไหมรู้รัศมีก็ไปเข้า สมการ x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองเท่ากับรัศมีกำลังสองนั่นเอง นะก็จะได้คำตอบโอเคไหม